มาออกแล้ว ขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ ธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง เทพนรสิงห์ที่สามกลัดทองที่สี่สวิตทันเดอร์ที่ห้า ที่โค้งปลายเก้า อุด้งเป็นตัวนำธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง เทพนรสิงห์ที่สามสวิทันเดอร์ที่สี่กลัดทองที่ห้า ที่ป้ายแปดในขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ ธันวรัตน์เป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สาม กลัดทองที่สี่เทพนรสิงห์ที่ห้า ที่โค้งใต้เจ็ด อุด้งเป็นตัวนำธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง กลัดทองที่สามสวิทันเดอร์ที่สี่เทพนรสิงห์ที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงอุด้งเป็นตัวนำ กลัดทองเป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สาม เทพนรสิงห์ที่สี่เตือนใจที่ห้า ขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ กลัดทองเป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สามเทพนรสิงห์ที่สี่เตือนใจที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ ธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง เทพนรสิงห์ที่สามกลัดทองที่สี่สวิตทันเดอร์ที่ห้า ที่โค้งปลายเก้า อุด้งเป็นตัวนำธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง เทพนรสิงห์ที่สามสวิทันเดอร์ที่สี่กลัดทองที่ห้า ที่ป้ายแปดในขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ ธันวรัตน์เป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สาม กลัดทองที่สี่เทพนรสิงห์ที่ห้า ที่โค้งใต้เจ็ด อุด้งเป็นตัวนำธันวรัตน์เป็นตัวที่สอง กลัดทองที่สามสวิทันเดอร์ที่สี่เทพนรสิงห์ที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรงอุด้งเป็นตัวนำ กลัดทองเป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สาม เทพนรสิงห์ที่สี่เตือนใจที่ห้า ขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ กลัดทองเป็นตัวที่สองสวิทันเดอร์ที่สามเทพนรสิงห์ที่สี่เตือนใจที่ห้า